ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับบ้านปลากัดไซน้อยนะครับ วันนี้ก็มาเปิดตัวที่เลี้ยงปลากัดเก่าในตำนานนะครับ อันนี้ที่เลี้ยงปลากัดเก่าของผมนะครับ นี่ แล้วผมจะพาไปดูอัปเดตที่ปลากัดผมเอาลงรัดไว้นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลย นี่นะครับ นี่บ่อสีฟ้าที่ผมเอารัดปลากัดไว้แล้วก็เทใส่บ่อใหญ่นะครับไอตัวที่ผมได้ลูกแล้วผมก็ไปใส่โหลนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าสีเสียดเนี่ย ใส่ปลากัดกับปลากัดแฟนซีไม่เยอะมากนะครับ ถ้าทุกคนใส่สีเสียดเนี่ยต้องใส่น้อยๆนะครับงั้นปลากัดมันตายได้ทำให้น้ำเน่านะครับ แล้วดูปลากัดป่ากันบ่อนี้ บ่อเมียแก้มแดง เดี๋ยวผมขอยกนะครับ บ่อนี้ผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมเปิดดูนี่ผมระทึกเลยผมผิดหวังมากนะครับ บ่อนี้ พ่อปลากินลูกหมดเลยนะครับ ห้ามไปเปิดฝาตามผมบ่อยๆนะครับ แล้วดูบ่อนี้กันเลย ผมขอตัดไปตอนที่ผมยกลงก่อนนะครับ